นี่มันลูกจ้างของป้าจันนี่ พอป้าจันได้ยินตกใจแล้วแกล้งทำเป็นสับสน ฉันไม่เกี่ยวนะ เด็กมันเป็นคนทำเองไม่ใช่ฉัน พอลูกจ้างได้ยินป้าจันปฏิเสธก็รีบพูดขึ้นมา ป้าอย่ามาโยนความผิดให้หนูนะ ก็ป้าเป็นคนสั่งให้หนูทำเองไม่ใช่หรอ หนูก็เลยทำตามอ่ะ พอลูกจ้างพูดแบบนั้นแอนก็หันไปพูดกับป้าจัน ป้าคะสิ่งที่ป้าทำมันไม่ถูกเลยนะทำไมต้องทำให้ร้านแอนเสียชื่อเสียงด้วย ทั้งๆที่เราอ่ะก็เป็นแม่ค้าเหมือนกัน ฉันว่าป้าเนี่ยหัดยินดีกับความสำเร็จคนอื่นเขาบ้างนะคะเผื่อว่าตัวเองอ่ะจะมีความสุขมากขึ้น การที่ป้าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะ ครั้งนี้แอนจะไม่ถือสาและจะให้อภัย แต่ถ้าครั้งหน้ามีอีกมันไม่จบแค่นี้นะคะ ป้า แอนพูดแบบนั้นป้าจันถึงกับหน้าจ๋อย จากวันที่เกือบล้ม วันนี้แอนยืนได้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพราะยำปลาดุกฟู แต่เพราะเธอไม่ยอมแพ้ และวันต่อมาต้นก็มาถ่ายคลิปตอนที่แอนยำปลาดุกฟู แล้วก็พูดหลังกล้อง วันนี้แอนจะมาสอนวิธีทำยำปลาดุกฟูในตำนานนะคะ วันนี้น้ำยำจะเผ็ดแค่ไหนมาลุ้นกันดูนะคะ แอนได้ยินต้นแซวแบบนั้นหัวเราะเบาๆและพูดกลับ เผ็ดแค่ไหนไม่รู้ แต่บอกได้คำเดียวว่าแซ่บแน่นอนค่ะ เพราะว่าแอนน่ะตั้งใจทำและผสมทุกอย่างลงไปทุกขั้นตอน แล้วต้นก็หยอกกลับ แล้วความรักล่ะครับ ใส่ลงไปบ้างหรือเปล่า แอนยิ้มเขินๆแล้วก็ตอบกลับ ใส่แน่นอนสิคะ รับรองเลยว่าลูกค้าได้กินยำปลาดุกฟูของแอนไปแล้ว ต้องติดใจและกลับมาซื้ออีกแน่นอน แล้วลูกค้าก็ตะโกนเข้ามา พี่แอนยำปลาดุกฟูวันนี้คือแซ่บมาก กินแล้วอยากกินอีกหยุดกินไม่ได้เลย แล้วต้นก็มองแอนแล้วยิ้ม เห็นไหมล่ะครับ ความจริงใจมันดังด้วยรสชาติ กับหัวใจของคนทำจริง ๆ ในวันที่แอนก้าวขึ้นมาได้ด้วยมือของตัวเอง คนบางคนที่เคยเหยียดเธอ แต่กลับยังมองเธอด้วยสายตาเดิมๆ ต่อมาร้านยำปลาดุกฟูของแอนก็ดังไปทั่ว แล้วแอนกับต้นก็เปิดบูธลงทะเบียนแฟรนไชส์แล้วผู้คนก็พากันสนใจและต่อคิวกันยาว พอลูกค้าเห็นแอนเปิดแฟรนไชส์ก็เข้ามาทักโหพี่แอน วันนี้ถึงขั้นเปิด